การที่เราต้องอยู่กลางแจ้ง เราต้องอยู่กับแสงแดด ถ้าเป็นแสงแดดของฤดูหนาว แสงแดดนั้นก็ให้ความอบอุ่น และเราก็มักที่จะชื่นชอบแสงแดดและแสวงหาความอบอุ่นเหล่านั้น แต่ถ้าเป็นแสงแดดในฤดูร้อน หรือในหน้าแล้ง เราก็มักที่จะได้รับความร้อนรุ่ม แทบจะทนไม่ไหว และไม่มีใครปรารถนาที่อยากจะเจอแสงแดดเลย ก็เหมือนกันกับคุณธรรมที่จะเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เพราะชีวิตเรามันเลือกไม่ได้ กับสิ่งที่จะต้องเจอ บางครั้งก็เหมือนจะพอดี บางครั้งก็เหมือนจะเกินไป เพราะฉะนั้นคุณธรรมที่จะเล่าสู่กันฟังในวันนี้มันคืออะไร ก็ไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน ก็เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเล่า ธรรมะสู่กันฟังอีกครั้ง ชีวิตของเรานะครับ ทุกคนทุกท่าน เรามีโอกาสเจอทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ดีและเจอเรื่องที่ไม่ดี และก็ในเวลาที่ถูกต้องและในเวลาที่ไม่ถูกต้อง คือบางอย่างเข้ามาในชีวิตในเวลาที่ถูกต้องพอเหมาะพอดี ก็ทำให้ทุกอย่างนั้นแฮปปี้ แต่บางอย่างที่เข้ามาในชีวิตโดยไม่ถูกเวลาไม่ถูกช่วงกาลเทศะ ก็ทำให้เราฟูมฟายใกล้จะเป็นบ้าไปเลยก็มี เพราะบางสิ่งบางอย่างบางครั้งบางทีถึงจะเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ถึงจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแต่ถ้ามาไม่ถูกช่วงเวลา สิ่งเหล่านั้นไม่มีทางที่จะมีคุณค่ากับเรา หรือสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าอะไรเลย สิ่งที่ไม่มีความหมายอะไรกับชีวิตเราเลย ถึงจะเข้ามาในช่วงเวลาที่มันถูกต้อง ในช่วงที่เวลาทุกสิ่งอย่างมันเหมาะสม สิ่งของนั้นก็ไม่มีค่าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นที่จะพูดในวันนี้คือเหตุและปัจจัย ที่เราทุกคนทุกท่านทั้งหลาย บางคนปรารถนาซึ่งพระนิพพาน ซึ่งเป็นอันของที่ปุถุชนเข้าถึงยากที่สุด บางคนปรารถนาที่จะเข้าสู่มรรคผล เพื่อที่จะเข้าสู่ทางเดินของพระนิพพาน ซึ่งเป็นธรรมชั้นสูง คือจะบอกอย่างนี้ว่า คือถ้าทุกสิ่งอย่าง มันเป็นไปโดยง่าย ป่านนี้เราทุกคนทุกท่านก็คงได้ดวงตาเห็นธรรมกันหมดแล้ว และที่ขาดไม่ได้เลยคือคุณธรรมที่จะบอกในวันนี้คือเหตุและปัจจัยมันจึงเป็นส่วนสำคัญ หรือเรียกง่ายๆตามภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเหตุและผล คือถ้าทุกสิ่งอย่าง มันไม่ได้เริ่มแต่เดี๋ยวนี้ เพราะทุกสิ่งอย่างมันเริ่มมาโดยที่เราไม่รู้ เราไม่มีทางรู้ปริมาณ บุญปริมาณบารมีในตัวเรา เราไม่มีทางทราบได้ เพราะฉะนั้นของทุกสิ่งอย่าง ถึงแม้มันจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เราปรารถนา ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราดีขึ้น หรือทำให้เรามีประโยชน์ขึ้น คือทุกสิ่งอย่างบางครั้งบางทีมันต้องอาศัยช่วงเวลา ต้องรอเหตุและผล ต้องรอเหตุและปัจจัยมาปรุงแต่งกันคือควบคู่กันไป การทำบุญการสั่งสมซึ่งบุญบารมีการประพฤติปฏิบัติในส่วนวิปัสสนากรรมฐานก็เช่นกัน ถ้ามันไม่ได้มาในเวลาที่ใช่ คือมีแต่เหตุแต่ไม่มีผล ก็จนปัญญา แต่ถ้าเหตุและผลมาพร้อมกันเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านั้นก็จะพลันสำเร็จได้โดยง่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับเหตุและผลนะครับ ทุกท่านทุกคน ก็เหมือนอย่างที่ฤดูหนาว แสงแดดมาก็คือความอบอุ่นทำให้เราอบอุ่น ทำให้เรามีความสุข แสงแดดเหล่านั้นจึงมีคุณค่ามหาศาล คือมาในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอดี แต่ถ้าแสงแดดมาใน ฤดูร้อน ก็กลับกลายเป็นว่าแสงแดดนั้นมาไม่ถูกเวลา มาไม่ถูกช่วง ก็ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจทำให้เราทุกข์ใจกับแสงแดดเหล่านั้น นะครับ เราอยู่ไม่ได้ถ้าแสงแดดหน้าแล้ง คือเราไปตากแดดไม่ได้ และนั่นคือความจริงนะครับนะ และนั่นคือความจริง ที่เราทุกคนทุกท่านพึงที่จะต้องคิดพิจารณาว่าทุกสิ่งอย่าง มันต้องอาศัยเวลา มันต้องอาศัยโอกาส ด้วยเหตุและผลดลบันดาลให้สิ่งเหล่านั้น มันจึงจะพลันสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นฝากทุกท่านทุกคนได้คิดพิจารณาว่า ทุกๆช่วงเวลาของชีวิต ทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรา เราจำเป็นจะต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านั้น มันจริงแท้แค่ไหน และมันมีคุณค่าแค่ไหน และมันมาถูกต้องตามเวลาหรือไม่นั่นเอง เปรียบเทียบง่ายๆท้ายคลิป เราไม่หิวข้าว ต่อให้มีอาหารอันรสเลิศวางอยู่ตรงหน้าก็ไม่มีความหมาย หรือเราทานข้าวอิ่มแล้ว จะเอาอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกมาให้เราทาน เราก็ทานไม่ได้แล้ว และถึงทานได้ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงความอร่อยอร่อยนั้นได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างจะเหมาะสมและลงตัวที่สุดก็ต้องรอเหตุและปัจจัย แต่ถึงอย่างไรเราเป็นปุถุชนคนที่นับถือศาสนาพุทธก็อย่าทิ้งธรรมเท่านั้นเอง ก็ขอเจริญพร